ไม่ใช่เมาแล้วไม่เมาอะไรเราไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรอะไร พี่ต้องมาทำแบบนี้ไม่ได้ อะไร ไม่ได้เป็นอะไรแต่จะมาโยนอะไรแบบนี้ใครจะไปรู้โยนนามบัตรอะแล้วพี่ต้องวางที่วางข้างหน้าเลยเนี่ยจะบอกว่าถ้าจะมาโยนแบบนี้อย่าโยนถ้าจะวางแบบที่บอกว่านามบัตรใช่ไหมเดี๋ยววางข้างหน้าเลยใช่อยู่ที่นี่ จะมาต่อยแบบนี้ไม่ถูกนะพี่
ไม่เรามาด่าอย่างเงี้ยไม่ถูก
หนูไม่ได้มาด่าแต่หนูแค่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ถูก
เออกูก็ทำงานของกู
เอามา งานอะไรพี่
มึงก็ตั้งแต่ตั้งแต่ลงรถแล้ว คืออะไรพี่มึงลงมาพี่มึงลงมาคืออะไรก่อน
แล้วใครจะไปรู้ว่าพี่แจกบัตร ใครจะไปรู้ว่าพี่แจกบัตรเงินกู้
กูก็พี่ก็บอกอยู่ว่าเนี่ยนำหมา พวกพี่ทำงานของพี่
แล้วใครจะไปรู้ว่าพี่แจกบัตรเงินกู้อนุถามหน่อย
ตอนนั้นเวลาประมาณตีห้าห้าสิบกว่าเกือบหกโมงแล้วอะค่ะหนูไม่แน่ใจเวลาหนูกำลังกลับมาจาก walking
อือฮึ
แล้วเนี่ยค่ะหนูขับเข้ามาทางสายสองเข้าซอยนี้มาแล้วก็เป็นจังหวะที่เขาอะขับสวนมาจากทางนี้เหมือนกันก็คือขับสวนกันไป
อืม
แล้วหนูอะเห็นเขาว่าโยนหนูก็ไม่รู้ว่าเห็นโยนอะไรแต่ในความรู้สึกคือเหมือนโยนขยะ
อืม
ผ่านหน้าหนู
อืม
ซึ่งมันเป็นจังหวะที่อยู่หน้าร้านที่หนูทำงานอยู่อะค่ะหนูก็เลยตะโกนไปว่าเฮ้ยจะมาโยนแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม
เขาก็เลยจอดรถแล้วพอจอดรถหลังจากนั้นเขาก็มีปากเสียงกันว่าเขาก็แบบอะไรจะอะไรกูอะไรอย่างงี้แล้วหลังจากนั้นก็คือมีปากเสียงกันเลย
ครับ
ตอนแรกเขาว่าหยุดรถอยู่หน้าร้านอยู่ตรงเลิฟอินนะคะแล้วเขาก็จอดรถแล้วเขาค่อยถอยแล้วก็เดินมามีปากเสียงกันตรงนี้
ครับ อืม
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็คือพอมีปากเสียงกันเขาก็ชกเข้ามาที่หน้าหนู
ผู้ชายคนชก
รอบหนึ่งผู้ชายใช่ค่ะ
เขามากี่คนตอนนั้น
เข้ามาหกค่ะ
หกคนเลยเหรอ
หกคน
อืม
หนูมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์กับหนูที่ฝั่งเป็นพยานฝั่งหนูค่ะจะมีพี่โบ๊ท ที่ขับมาส่งหนูแล้วก็น้องที่ทำงานกะกลางคืน
ครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว พอชกมารอบแรกเสร็จหนูกำลังจะเดินเข้าไปหาเขาเขาก็ชกเข้ามาอีกรอบนึงรอบสองคราวนี้รอบสองหนูว่าล้มไปแล้ว
อืม ครับ
แต่หลังจากนั้นก็คือก็ยังมีปากเสียงกันต่อจนมอไซค์คันแรกค่ะคนที่ชกกับผู้ชายอีกสองคนอะขับรถหนีออกไปก่อน
อืม
แล้วก็จะมีผู้ชายอีกสามคนที่ยังอยู่ยังอยู่ในที่เกิดเหตุอะค่ะ
ครับ
หนูก็พยายามที่จะดึงไว้เพราะว่ารู้ว่าน้องอะโทรเรียกตำรวจแล้ว
อืม
เหมือนแบบตำรวจกำลังจะมาก็เลยกะว่าดึงเขาไว้ก่อนแต่คราวนี้เขาก็พูดว่าพูดใส่หน้าแบบมีอะไรก็โทรมาเบอร์นี้ก็คือเป็นเบอร์นามบัตรที่เขาโยนใส่อะค่ะ
ครับ ครับ
มีอะไรก็โทรมาเบอร์นี้โทรมาเบอร์นี้ แล้วเขาก็ขับรถไป
อืม
แล้วหนูก็ไปโรงพัก
เข้ามาเข้ามากี่คน
หกค่ะ
หกคนมารถอะไรครับ
มอไซค์สองคันคันละสามคนเอ่อฟิลแกรนฟิลาโน่แล้วก็พีเซค่ะ
อืม
แล้วอย่าจะเดินเข้าไป
เพราะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่ต่อยรอบแรกอะหนูไม่ล้มแล้วหนูจะ